สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแควน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไปเล่นน้ำที่เขื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ผมจะมาดูวิวในอุทยานว่าจะเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นประทับตาอุทยานนะ เป็นรูปเขื่อนกับดอกไม้มั้งไม่รู้ จากรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นเขื่อนแควน้อยนะครับ ถ้าเราเข้ามาจุดเข้าอุทยานเนี่ยเขาก็เราก็บอกเขาว่าเอาประทับตาได้เลยนะ ตอนซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชุดนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปลี่ยนชุดกันก่อน โอเค ผมเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็ออกมานอกนะ ออกมานอกนะครับ ผมได้ยินเสียงแบบเสียงจิ้งหรีดอะเออ มีเสียงจิ้งหรีด ฝั่งนั้นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งมีภูเขาและเขื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติแควน้อยนะครับ อุทยานแห่งชาติแควน้อยเนี่ย เดิมชื่อวนอุทยานแก่งเจ็ดแควหรือวนอุทยานภูแดงร้อน หรือทุกคนจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อเก่าของอุทยานแห่งชาติแควน้อยนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแควน้อยเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติแควน้อยเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดพิษณุโลกก็คือ อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอชาติการ อำเภอนครไทย แล้วก็อำเภอวังทองนะครับ เนื้อที่รวม หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบแปด ไร่ เยอะมากเลยครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อันนี้ผมจะไปเดินชมวิวเขื่อนนะ ผมมาเจอสถานที่หนึ่งชื่อว่าลานชมดาวนะครับ ซึ่งมาดูตอนกลางคืนนะ เพราะว่ามันจะสวย ตอนนี้ผมก็มาถึงวิวเขื่อนนะ นี่วิวเขื่อน ด้านล่างมันเป็นวิวเขื่อนนะ ก็คือวิวคล้ายๆทะเลเลยนะครับ มันเหมือนเป็นเกาะด้วยนะ ก็คือข้างล่างมันคล้ายๆเกาะแต่เป็นพื้นดินนะ แต่เป็นเขื่อนคล้ายๆทะเล เป็นเขื่อน วิวข้างล่างโคตรสวย เขื่อนสีฟ้าเลย อีกฝั่งหนึ่งเห็นภูเขาด้วยนะ เหมือนภูเขาตรงนั้นมันจะเป็นเอ่อภูเขาฝั่งอำเภอชาติการนะครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งผมก็เห็นภูเขาฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ย มีอยู่สี่แห่งนั่นก็คือ จุดชมวิวเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน น้ำตกสันตะเคียน น้ำตกภูแดงร้อน แล้วก็แก่งเสือนะครับ ซึ่งผมก็จะกลับมาถ่ายรูปนะลืมถ่ายรูปเลย โอเคครับ โอเคผมถ่ายรูปเสร็จแล้วผมมาเจอสถานที่กางเต็นท์นะ ผมเพิ่งเห็นเดินมาตั้ง อันนี้เป็นทางไปแต่ละจุดนะ เมื่อกี้ผมไปจุดชมวิวเขื่อนมานะครับ ซึ่งผมออกมาแล้วตอนนี้ นี่เป็นป้ายอุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะลงไปเล่นน้ำที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ ตอนนี้ทางลง นี่ผมมาเจอทางไปน้ำตกสันตะเคียนด้วย อีกสองร้อยเมตรนะครับ ต้องแต่ต้องเดินไปนะ อันนี้เป็นทางเข้าแต่ผมออกมาละ นี่ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงเขื่อนแล้ว นี่ก็จะมีของกินเต็มเลยนะ นี่คือข้างล่างนะ มีแคร่เต็มเลย ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ป้ายเขียนว่านั่งแคร่แช่น้ำ นี่มีหมูเด้งด้วย หมูเด้งใส่แว่น <laughs> อย่างเท่เลย อันนี้เป็นพวกห่วง พวกสัตว์น้ำนะ เอาไว้เล่น แล้วก็มีห่วงยาง ห่วงยางด้วย อันนี้ผม นี่นะครับ ผมลงมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำนะ นี่นะครับ น้ำเย็นมาก ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนแคร่ละ เออ ทุกคน คือผม คลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่ามันถ่ายในน้ำไม่ได้นะครับ ก็คือผมจะไม่ถ่ายตอนเล่นน้ำเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบกลัวโทรศัพท์ตกน้ำอ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ